หนุ่มบรบือ งวดนี้สองตัวให้เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดเก้า เจ็ดแปด และเจ็ดเจ็ดครับ งวดที่แล้วแอดให้ศูนย์หกเข้าสองตัวบนนะครับ คุณชายนักคำนวณล่างให้สองสองนะครับ บนเคยลงชุดสองวิ่งสามกับเก้ามีเจ็ดสามเก้า แปดสามเก้า และสามเก้าครับ อาจารย์กรงวดนี้ให้วิ่งห้า สามตัวมีแปดห้าศูนย์ ศูนย์ห้าแปด และห้าศูนย์แปด สองตัวให้ห้าศูนย์ ห้าแปด และศูนย์แปดครับ งวดที่แล้วอาจารย์กรให้วิ่งศูนย์เข้าบนล่างให้เจ็ดศูนย์เข้าล่างนะครับ ชุดเต็มแอดจิ้มพารวยสามตัวมีหกเก้าแปด ศูนย์แปดห้า หนึ่งเก้าสอง เจ็ดสองห้า และเก้าสี่เจ็ด บนล่างให้สองห้า เก้าสอง แปดห้า สี่เจ็ด และสองศูนย์ครับ แอดปีชางวดนี้ให้วิ่งเจ็ด สามตัวมีหกเจ็ดหนึ่ง สี่หกหนึ่ง ห้าเจ็ดหก และแปดห้าสี่ สองตัวให้เจ็ดหก เจ็ดหนึ่ง หกหนึ่ง สี่หก แปดห้า ห้าหก แปดหก ห้าสี่ และเจ็ดสามครับ ฝันเป็นจริงงวดนี้ให้สามสองศูนย์ สามสอง สองศูนย์ และศูนย์สามครับ งวดที่แล้วแอดให้ศูนย์หกเข้าสองตัวบนนะครับ หวยล็อกกองสลากบนให้สองสองหนึ่งกับเก้าเจ็ดสอง ล่างให้สามเจ็ดกับเจ็ดแปดครับ แอดยินบนให้สามเจ็ดเก้าล่างให้สี่หนึ่งนะครับ ชุดปลดหนี้งวดนี้ให้ห้าเจ็ด สี่เจ็ด แปดสี่ และเจ็ดสี่ครับ แอดสุยสองตัวมีหนึ่งหก หนึ่งเก้า หกเก้า หนึ่งเจ็ด หกเจ็ด และเจ็ดเก้าครับ แอดเป๋งบัวงามชุดแก้ตัวงวดนี้ให้เจ็ดหก หกเจ็ด เจ็ดเก้า เก้าเจ็ด แปดหนึ่ง และหนึ่งแปดครับ อาจารย์กฤษดาร่างให้วิ่งสี่ มีสี่ศูนย์ สี่สอง สี่สาม และสี่ห้าครับ บนเคยลงชุดสามให้วิ่งหนึ่งมีหนึ่งหนึ่งหก หนึ่งหนึ่งเจ็ด หนึ่งหนึ่งแปด หนึ่งหนึ่งเก้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด และหนึ่งเก้าครับ บ้านไผ่เมืองพลให้สามหนึ่ง สามสอง สามห้า สามหก สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า และสี่หกครับ ซื้อหวยยังโยมงวดนี้ให้เก้าหนึ่งสอง หนึ่งสอง เจ็ด หนึ่งสอง สองเจ็ด และเจ็ดสามครับ หวยเทวดาแอดคนบ้านโคกฉบับสองให้วิ่งสี่ สองตัวมีสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด และสี่เก้าครับ ฉบับแรกเคยลงชุดสามให้วิ่งเก้ามีเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด และเก้าแปดครับ แอดกิจบนให้ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่เก้า ห้าศูนย์ ห้าสอง แปดสาม แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด เก้าห้า และ เก้าเจ็ด ครับ ร่างให้ สี่สี่ สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าแปด หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกแปด เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ และ เก้าเจ็ด ครับ งวดที่แล้ว ห้าเจ็ดศูนย์ เข้าร่างนะครับ แอดทอนตำราพารวย งวดนี้ให้ สี่หกหนึ่ง ศูนย์สี่หนึ่ง หกสี่หนึ่ง หกหนึ่ง และ สี่หนึ่ง ครับ คู่ชุดสองตัวร่างเคยลงชุดสามเด่น แปดแปดศูนย์ ศูนย์ มี แปดแปด แปดศูนย์ ศูนย์แปด และ ศูนย์ศูนย์ ครับ แอดแจ็คนครพนมบนร่างให้วิ่ง แปด สามตัวมี สามแปดสาม แปดสามแปด แปดห้าแปด ห้าแปดห้า และ เก้าสามแปด สองตัวให้ สามแปด ห้าแปด และ แปดแปด ครับ งวดที่แล้วให้วิ่งบนล่างศูนย์เข้าบนล่าง สองตัวให้ ศูนย์หก กับ เจ็ดศูนย์ เข้าสองตัวบน สองตัวล่างนะครับ มาวิ่งงวดนี้บนให้วิ่ง ห้า ล่างให้วิ่ง สี่ บนมี แปดห้าหก ห้าหนึ่ง และ ห้าหก ล่างมี ศูนย์สี่ และ หกสี่ ครับ งวดที่แล้วบนให้ เจ็ดศูนย์ เข้าล่างนะครับ แอดต้อยบ้านนาร่างให้เด่น หนึ่ง กับ สี่ สองตัวมี สี่เก้า สี่เจ็ด ห้าสี่ หนึ่งสี่ หนึ่งเก้า หกเก้า หกหนึ่ง และ เจ็ดเก้า ครับ บนเคยลงชุดสองให้เด่น ห้า กับ เก้า มี สามสองแปด หกห้าหนึ่ง เก้าแปดสี่ ศูนย์เก้าห้า สามสอง สองแปด หกห้า ห้าหนึ่ง เก้าแปด แปดสี่ ศูนย์เก้า และ เก้าห้า ครับ คลิปเด่นชุดนี้มี แปดห้าศูนย์ หนึ่งเก้าสอง สี่หกหนึ่ง และ สี่หนึ่ง เด่น สี่ นะครับ อย่าลืมนะครับ ซื้อหวยบนล่างกับตัวทุกครั้งด้วยนะครับ ผมขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆท่านด้วยนะครับ และขอได้รับคำขอบคุณจากพวกเราทีมงานปลาทูหวยเด็ด และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ